าน ราวกับสัมผัสได้ถึงพลังอาถรรพ์ที่กำลังเคลื่อนไหว อ้ายเดชนั่งขัดสมาธิอยู่กลางห้อง มีกะโหลกมนุษย์วางอยู่เบื้องหน้าและเทียนสีดำปักอยู่ข้างกะโหลก กลิ่นเครื่องสังเวยคาวเลือดไก่ และกลิ่นกำยานอบอวลจนคนธรรมดายากจะทนไหว เขากำลังเรียกพรายกะ วิญญาณร้ายในร่างของผู้หญิงสาวที่ถูกสังเวย และถูกกักขังไว้ในผ้ายันสีดำ เมื่อวิญญาณแห่งพรายกะปรากฏ เสียงครวญดังฟังไม่ได้ศัพท์ ก่อนจะทะลักเข้ามาในห้อง ดวงวิญญาณวนเวียนอยู่รอบเทียนสีดำ รอคำสั่งจากไอ้เดช ด้านหลวงตาเข้ม ก็กำลังจุดธูปเทียนดำ บริกรรมคาถาสายเขมรโบราณ เรียกดวงวิญญาณของคนตายที่สละชีพในสงคราม พวกเขาตายอย่างอาฆาตพยาบาทจึงพร้อมรับใช้ผู้ที่มีวิชาสั่งการ ช่วงดึกคืนนั้น มีคนเห็นแสงไฟสีเขียวเรือง วาบขึ้นจากกุฏิร้างหลังวัดเก่า เห็นเงาร่างสูงโปร่งนั่งขมุกขมัวร่ายรำในเงาเทียน ดวงตาแดงก่ำเหมือนอสุรกาย ขณะเดียวกัน พี่ขวัญก็อยู่ในสำนักหมอเข้ม บรรพชาอาจารย์ของเธอ ได้รับการถ่ายทอดเคล็ดลับสุดท้ายในการทำพิธีปลุกหุ่นพยนต์ เพื่อให้ใช้เป็นอาวุธในการต่อสู้ หุ่นพยนต์คือหุ่นจำลองมนุษย์ที่อาศัยเศษกระดูกและรูปถ่ายของเหลือมาประกอบ จากนั้นท่องคาถาอาถรรพ์และปลุกให้มีชีวิต พี่ขวัญจะใช้มันเป็นสายลับและนักฆ่าในเงามืดได้ เธอต้องลงอักขระด้วยเลือดของตัวเอง เพื่อเชื่อมสายสัมพันธ์ระหว่างเธอกับหุ่น ถ้าหุ่นถูกทำลาย เธอเองก็อาจได้รับอันตรายถึงชีวิตเช่นกัน เมื่อแต่ละฝ่ายต่างเตรียมวิชาป้องกันตัว และอาวุธอาถรรพ์ไว้พร้อมแล้ว ต่างเฝ้าจับตาว่าใครจะลงมือก่อน คืนนั้นข่าวลือแพร่สะพัดว่า ได้ยินเสียงกรีดร้องของกลิ่นธูปดำลอยมาจากกลางป่า สันนิษฐานว่ามีคนนอกหมู่บ้านแอบมาลองของ หวังจะเดินเข้าไปในป่าเพื่อค้นหาบ่อทรัพย์ ผู้คนในหมู่บ้านจึงหลบเข้าบ้านปิดประตูเงียบ ไม่มีใครกล้าออกมาย่างกราย ในเช้าตรู่วันถัดมา ศพชายแปลกหน้าถูกพบแขวนคออยู่ใต้ต้นไทรใหญ่กลางป่า ร่างกายผอมซีดดวงตาเบิกโพลง อีกทั้งนิ้วมือทั้งสองข้างงอหักเหมือนพยายามปัดป้องอะไรบางอย่าง ที่มองไม่เห็น ใกล้ๆกันนั้นมีคราบน้ำข้นสีดำ เหมือนกับหยดน้ำตาเทียนที่หยดลงดิน